สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการประเทศไทยก็ของเราเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์ครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมท่านผู้ชมคงจะทราบแล้วนะครับว่าพรุ่งนี้การชุมนุมนั้นก็เลื่อนออกไปก่อนนะครับเนื่องจากเราเกรงว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารนั้นจะเหงาแล้วก็จะมีงานทำเยอะไปนะครับก็เลยให้เขาเฝ้าทำเนียบรัฐบาลไปพลางๆก่อนนะครับเฝ้ากี่วันก็เรื่องของเขาไปนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีความปลื้มมากๆเลยครับเนื่องจากเราคลิกเข้าไปในเว็บไซต์เว็บหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Galaxy World of Record นะครับบันทึกครับว่ารายการประเทศไทยก็ของเรานั้นติดอันดับหนึ่งในโลกของผู้ชมนะครับไม่แน่ใจว่าฝันไปหรือไม่อย่างไรแต่ที่แน่ๆครับผู้ชมมาจากปารีสมาจากนิวยอร์กเดินทางมาถึงที่นี่ครับผมก็ต้องแนะนำแขกรับเชิญสามท่านนี้ก่อนซึ่งก็เป็นแขกประจำไปแล้วแต่ว่ามีมาหนึ่งท่านที่แปลกออกมาเนี่ยนะฮะสวัสดีสามท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเก่งการุณโหสกุลสสดอนเมืองนะครับคุณอนุสรณ์ปั้นทองสสบางเขนใช่ไหมฮะ
สวัสดีครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คุณอนุดิษฐ์นาครทัพเป็นสส บางเขนและดอนเมือง
เขต
และ
ใส่ไหม
ห้า
สายใหม่ด้วย
สายใหม่ด้วย
แหมคุณจิรายุ
พวกพวกเราเป็นสสทั้งสามเขตครับ
ยิงมุกอย่างนี้
เขตทักห้าครับ
ที่มาเนี่ยเพราะว่ามีเหลือง
ฮะ
มีเรื่อง
วัยรุ่นเขาชอบพูดว่ามีเหลืองเดี๋ยวก่อนที่เมื่อกี้ผมบอกว่า
โธ่
ฮะ
Galaxy World of Record
ครับ
อืม
ไม่ใช่โลกบันทึกนะ
ฮะ
ระดับจักรวาล
กาแล็กซี่เลยใช่ไหมครับ
อ๋อ
บันทึกไว้ท่านผู้ชมครับเพราะว่าประชาชนมาจากปารีสและนิวยอร์กนั่งอยู่ใกล้ๆแล้วคุณอนุดิษฐ์กล้องแพนไปเลยครับวู้
ครับ
เห็นไหม นะ
นะครับ
มาจากที่ไหนนะฮะ
มาจากปารีส
มาจากรักทุกคนเหมือนพี่เบิร์ดเลย
รักทุกคนหมายถึงรัก
ฮะ
รัก
รักทุกคนแหมคุณป้าเขาบอกว่าฉันอายุน้อยนะ
อืม
ครับ
เหรอ
อายุเหลือน้อยว่า
แม่
ก็เป็นท่านผู้ชมที่มาจากแถวแถวโรงหนังปารีสแล้วก็แถวแถวโรงหนังนิวยอร์ก ครับอ่ะเข้าเรื่องประเด็นวันนี้ท่านผู้ชมครับที่จะหลีกลี้หนีไม่ได้เลยก็คือเรื่องของคลิป คลิปแล้วก็คลิปเป็นกริยาสามช่อง
ครับ
คลิป
คลิปแปลว่าตัด
ฮะ
คลิปแปลว่า
ตัดเหมือนกัน
อ่าเพราะว่าฉะนั้นตัดหรือไม่ตัดอย่างไรเดี๋ยววันนี้ครับไม่แน่ใจว่าคลิปที่เราได้มาล่าสุดนี้นะครับเป็นเสียงนายกอภิสิทธิ์หรือไม่
ครับ
ครับ
และเป็นการตัดต่อหรือไม่อย่างไรท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งท่านผู้ชมต้องติดตามชมให้ได้เลยนะฮะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องแรกที่จะนำเสนอคือเรื่องอะไรฮะ
ครับวันนี้นะครับ
ชุมชนพอเพียงด้วยนะ
เอาแน่นอนอันนั้นอันนั้นขาดไม่ได้นะครับเรื่องของชุมชนพอเพียง
จัดไป อ่า ครับ อืม
กำลังเข้าฮอตอยู่กำลังจะเข้าฮอต
แต่วันนี้นะครับเรา ใช่
กำลังเข้าฮอต
วันนี้ครับในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็มีเรื่องฮอตฮอตมาอีกแล้วนะครับเป็นเรื่องร้องเรียนการทุจริตนะครับ
ฮะ ไอชุมชนพอเพียงยังไม่จบอีกเลยนะ
ใน มาอีกเรื่องหนึ่ง
ของใหม่มาอีกแล้วเหรอ
มาอีกเรื่องหนึ่ง
ภาษาโบราณเขาเรียกความวัวยังไม่หายความควายเข้ามาแทรกแล้ว
นั่นจึง ฮะความแกะยังไม่หายความแพะก็เข้ามาแทรกอีกแล้ว
ความแพะเข้ามาแทรกโอ้เป็นไงล่ะ
นะครับวันนี้สสอนุสรณ์ปั้นทองครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เขตบางเขนแต่ว่าหนังสือร้องเรียนนั้นเดี๋ยวให้ช่างภาพได้
อ่ะ ฮะ ครับ ท่านท่านท่านอนุสรณ์ช่วยถือหน่อยครับช่วยกันทำมาหากินนิด
นะครับอ่ะท่านอนุสรณ์นะครับนี่เป็นหนังสือร้องเรียนนะครับจากผู้ที่เดือดร้อน
ครับ อืม
นะครับได้นำเสนอผ่านไปทางสสวิชาญมีนชัยนันท์นะครับ
ซึ่งเป็นเขตติดต่อกัน
ซึ่งก็เป็นประธานภาคกทมของเรานะครับ
กทมของพรรคเพื่อไทยครับ
แล้วก็ได้มอบหมายให้กับ
เขียนว่าไงฮะเขียนว่าไงท่านอ่านหน่อย
ครับ
อ๋อเป็นโครงการต้นกล้าอาชีพนะครับ
คุณอนุสรณ์ ต้นกล้าอาชีพ
ก็ได้มีการ คดโกงกัน เกิดขึ้นแล้วนะครับ
อ่าฮะ
ในเรื่องของการอบรมเนี่ยอบรมยี่สิบกว่าวัน
ครับ อืม
ตอนนี้ทางกทมก็ได้เลื่อน นะครับ
ครับ
หยุดอบรมแล้วก็ไม่ได้แจ้งให้ผู้เข้าอบรม
อ่า
ครับ
รับทราบเงินตัวเงินเนี่ยที่จะเข้าอบรมเนี่ยสองร้อยสี่สิบบาทต่อวัน
อืม
ครับ
อืมคือให้กับคนที่มาอบรม
เเขาก็ได้ ใช่ครับ
อ่าใครเข้าโครงการต้นกล้าอาชีพก็จะได้เงินด้วยแ
และเหตุมันเกิด ฮะ
ใช่ฮะ
ต่ว่าตอนนี้ไม่ได้มีการจ่ายเงินถูกไหมฮะ
ฮะแล้วก็มีคนนำเอกสารของเขาเนี่ย
ครับ อ่า
ไปเบิกเงินแทน
ไอ้โม่งมันมาอีกแล้วเหรอ
ครับ มาอีกแล้ว
ครับ
เฮ้ย
มาอีกแล้ว
อย่างนี้มันต้องยุบสภาแล้ว
ยุบสภาไหน
สภาวสุ
ครับ
อ๋อ
ก็เล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่า
เดี๋ยวมีอ่ะเดี๋ยวมี
อ่าอ่า
ยุบสภาวสุเดี๋ยว
โครงการ
อ่า
มี
ครับโครงการต้นกล้าอาชีพเนี่ยนะครับก็เป็นโครงการในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะที่หนึ่งเหมือนกับโครงการชุมชนพอเพียงงบประมาณครับท่านผู้ชม
ครับครับ ฮะ อ๋อครับ
หกพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับซึ่ง
ไม่น้อยฮะไม่น้อยไม่น้อยหกพันกว่าล้านไม่น้อยแน่นอน
ไม่น้อยครับเดี๋ยว ข้อมูลนะครับเป็นอย่างไรแล้วก็มีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะมีการทุจริตจริงหรือไม่
อืม
เดี๋ยวทางสำนักงานปราบโกงครับสปก
สปก
สี่ศูนย์หนึ่งพรรคเพื่อไทย
เฮ้ยชื่อมันคุ้นๆนะ
จะตาม คุณไหม
สมัยผมเป็นนักข่าวผมจำได้มันเป็นโครงการยอดฮิตของพรรคประชาธิปัตย์ที่ต้องยุบสภาสมัยคุณชวนนี่
ครับ
ต้อง
ไอ้ที่เอาเอกสารสิทธิ์ไปแจกพี่น้องในจังหวัดภูเก็ตปรากฏว่าเฮ้ยแม่งรวยลืมบ้านเลขที่ไปแจกมันอีกอ่ะ
คุณคุณเชื่อนะครับว่าโครงการสปกสี่ศูนย์หนึ่งเนี่ย
ฮะ ครับ
ก็จะมาให้ท่านเห็น
ฮะ
ในหน้าข่าวอีก
ในรูปแบบใหม่
ใช่
แต่รูปแบบใหม่
รูปแบบใหม่แต่ว่า
อ่าเดี๋ยวจัดให้สัปดาห์หน้า
แต่เป็นพรรคเดียวกันนะ
เหรอ
แต่เราเป็นคนตั้งศูนย์ที่จะ สำนักปราบโกงนะฮะ
สปกเนี่ยย่อมาจากสนี่สำนัก
ไปจดตู้ไปรษณีย์ครับ
สำนักงาน
กนี่ปราบ
สำนักงาน ปราบ
กไก่นี่ก็โกง
ครับ
สี่
ครับ
สี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นเบอร์ตู้ปอน
ศูนย์ ตู้ปน
ตู้ปน
สปกสี่ศูนย์หนึ่ง
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
ครับก็มาจากสำนักงานปราบโกงซึ่งสามารถส่งข้อมูลมาทางตู้ปนรองเมืองสี่
ฮะ
ส่งมาทางตู้เย็นได้ไหมฮะ
ศูนย์หนึ่ง ไม่
โอ้สวัสดีครับพี่ ส่งตู้เย็น
อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวครับคุณจิรายุที่
ครับก็
ครับผม
เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
จะให้ผมไป ดูต่อไปเพราะมัน
อ่ะ
ครับ
เกิดในเขตท่าแร้งหมู่ห้านะครับเขตบางเขน
อืม ครับ
คุณอนุสรณ์เนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นสสอยู่แถวบางเขนดอนเมืองนี่นะฮะท่านอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าวิธีการลงพื้นที่นี่เจาะลึกลงไปนี่
ครับ แต่ละเรื่องผมยืนยันว่า
แม่เจ้าเว้ย
ครับ
ท่านสสอนุสรณ์นะครับไม่ธรรมดาครับ
อ่า
ก็ลง
เพราะว่าเป็นคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
พอลงพื้นที่ช่วยซูมคุณอนุสรณ์เห็นนะครับดูหน้านะครับนี่ลงพื้นที่
ฮะ อ่ะดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย อ่าเนี่ยนะฮะ
เห็นไหมผิวจะออกคล้ำตากแดดสักนิดนึง
พี่ผมอะพี่ผมพี่ผมพี่ผม
พี่ผมพี่ผมอ่า
ครับก็เอาละครับเข้ามาสู่เรื่องของโครงการชุมชนพอเพียงกันสักนิดหนึ่งนะครับมันขาดไม่ได้ละในช่วงนี้กลับเรียนอย่างนี้ครับว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็อีกแล้วครับท่าน
ฮะ ครับ เหรอฮะ
ครับออกมาเปิดเผย
เนียนโตะ ภาษาวัยรุ่นก็เรียกเนียนไปเรื่อย
เนียนไปเรื่อยนะ
เนียน
เนียน
ครับ
โตะนี่ภาษาญี่ปุ่นนะ
เนียน
วันนี้เอาเรื่องของคุณการุณเอาเรื่อง
ครับ
ครับ
ของ การทุจริตปุ๋ย
ครับ
ที่เกี่ยวกับการอนุมัติโครงการปุ๋ยในโครงการชุมชนพอเพียงเนี่ย
ฮะ อืม
ครับ
ไอ้ที่เราเปิดเผยนั่นแหละแต่อย่างไรก็ไม่รู้เอาไปเชื่อมโยงครับแล้วใน
ครับ
อ่า
ที่สุดเนี่ยก็โยงไปถึง บุคคลคนหนึ่งซึ่งกล่าวหาว่าใกล้ชิดกับนายกทักษิณ
ไม่ใกล้เลยครับมาก่อนท่านทักษิณเลยเป็นพี่ชายคนโตเลยคือพล
อีกแล้วครับท่าน
พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตร
เอกชัยสิทธิ์ชินวัตรนะครับ
นะครับ ก็เป็นวิธีคุ้นเคยครับก็
ของพรรคประชาธิปัตย์ผม
ครับ
ไม่ได้พูดถึงวิธีคุ้นเคยเนี่ยผมนึกถึงไอ้คลิปบ้าบอเลยเนี่ยเหมือนกันนะคือใครจะ
ยืนยัน ฮะ
ครับ
ตัดใครจะอะไรไงแต่ก็โยงไปให้เกี่ยวคุณทักษิณจนได้นะพวก
อ้าว
อืม
นี้ก็แปลก
คนเก่งคนดีของเราไงแล้วก็ยืนยันว่า คนละรูปแบบกันเลยคนเก่งคนดีของเราที่ถูกไปอยู่ต่างประเทศ
ผมจะ
กับคนเก่งคนดีของลาวเนี่ยฮะของลาวเนี่ยที่อยู่มีเต็นท์รถแถวเลียบทางด่วนเดี๋ยวคุณดู
ของ เอาอีกแล้ว เต็นท์รถเลียบทางด่วนผมขับบ่อยก็เต็นท์ไอ้เทพไทยนี่แหละจะเต็นท์ใครเราไป
เฮ้ยคุณไปเรียกเขาไอ้
เฮ้ยผมเป็นคนเหนือนะกะ
อ๋อเป็นไอ้ใช่ไหม
คุณฟังยังไงวะเนี่ย
คือ เขาเป็นส
ฮะ
สสปม
ช่างเขาช่างเขา
สสปมผู้ทรงเกียรติของพรรคประชาธิปัตย์
ที่ ที่ ผมจะบอกที่ผมจะบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมครับเรื่องของคลิปวิดีโอหรือว่าคลิปวิดีโอเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใครจะกลัวสาธิตวงศ์หนองเตยจะออกมาขู่นายกรัฐมนตรีจะห้ามเดี๋ยวเปิด
เฮ้ยคุณไม่กลัวเหรอ
เฮ้ยจริงๆฮะ
คุณไม่กลัว
กลัว
อ้าว
แต่อยากเปิด
เฮ้ย
ผมรู้ว่าคุณช่วย
เขา
ใช่เหรอกลัว
ผมได้
ในสภาเนี่ยเขาก็ยังไม่กล้าเปิดแต่คุณจะมาเปิด
ถ้าเปิดสภาไม่ได้ผมจะไปเปิดอีกสภาหนึ่ง
ไปเปิดโปงสภาวสุ
สภาเต็กเฮงอยู่
อ๋อ อ๋อเมื่อวานที่คุณไปสภาก็คุณคุณไปทำไม
ผมเอาฝาลิโพไปแลกลกสบู่นกแก้วอ่ะเข้าเรื่องโอ้ยอ่ะท่าน
โอ้ย คุณพา
ครับ
ชุมชนพอเพียงต่อหน่อย
จุงออกมาอย่างนี้ก็แย่แล้วอ่ะ
ครับก็
ครับ
แบบไม่ค่อยจะอยากจะต่อเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าฟังแล้วมัน
ฮะ
ฮะ
รู้สึกมัน มันคุยได้ยากมากเลยเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ว่าจะมีการตรวจสอบแล้วไปค้นพบลึกขนาดไหนมีข้อเท็จจริงอย่างไรจะถูก
อืม ครับ
ปกปิดไปไม่ยอมพูดนะครับแต่อะไรที่มันเป็นเพียง
อืม ครับ
เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็กลับมาเชื่อมโยงแล้วก็บอกว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของไส้ศึกเชื่อไหม
อืม ไส้ศึก
เออ
เสือหมอบแมวเซาที่มันหมอบ
เขาบอก ชุมชนพอเพียง
อ่า
มีไส้ศึกจากพรรคเพื่อไทยเป็นคนเป็นคนไป
ส่งกองตัวเข้าไปเพื่อจะไปทำโกง
เออ
เฮ้ยบ้าเปล่าวะเนี่ย ฮะ
เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆไปอ่านข่าวไปอ่านข่าว
คือ
นี่แหละ
ดูละครมากไปเนี่ยคนพูดเนี่ยฮะ
ไม่ไม่ผมผมเรียนอย่างนี้ครับว่า
ครับ
ครับ
สมัยที่ พรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ
แสดงว่าก็เป็นฝ่ายค้านห่วยแตกไม่ได้เรื่องเลย คุณอนุดิตครับ
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่สามารถจับโกงซึ่งเขาบอกว่าโครงการ เอส เอ็ม แอล ของท่านทักษิณเนี่ยโกงมหาศาลเลย
อ่า
มันห่วยแตกมากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยในสมัยเป็นฝ่ายค้าน
อืม
เออ
ไม่สามารถมีเรื่องเล็ดลอดมาแม้แต่เรื่องเดียวที่สามารถจับโกงของรัฐบาลสมัยท่านทักษิณได้
ครับ
แล้วเมื่อคุณมาเป็นรัฐบาลเนี่ย
อืม
คุณก็เป็นรัฐบาลที่ห่วยแตกมากๆครับ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
ที่สามารถปล่อยให้
เออ
พรรค ฝ่ายค้านอย่างเราเนี่ยมีกลไกไปโกงในสมัยท่านเป็นรัฐบาลได้
คืออย่างนี้ท่านผู้ชมเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่า
อ่า เอาสรุปหน่อยสรุปหน่อย
ดูเนี่ยฮะ
ส่งไส้ศึกเข้าไปเนี่ยไอ้ที่ไปทำโกงกันตามเขตโน้นเขตนั้นเนี่ยเป็นคนของพรรคเพื่อไทยไปปลอมตัว
ฮะ ครับ ฮะ
ไปเป็น
อืม
คนของ
จิ้งจกบ้างไปเป็นตุ๊กแกไปเป็นท่อระบายน้ำไปเป็นตู้น้ำดื่มเป็นคนของพรรคเพื่อไทยเ
อ่า
ครับ
อ่า
ฮ้ยบ้าป่ะ
<laughs> สรุปว่าไอ้ที่เปิดเผยมาทั้งหมดเนี่ย
คุณ ฮะ
ภายในหลายเดือนที่ผ่านมาที่พวกเราได้มาเกาะติดเนี่ยสรุปสุดท้ายเป็นพรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย เป็นคนโกงเขาบอกอย่างนั้น
เออ
โอ้ย
เอ้า
เอา
ก็เนี่ยฮะเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาบอกว่าต้องยุบสภาแล้วล่ะแต่ว่ายุบก่อนนี่คือสภาวสุ
เราสรุปว่าสิ่งที่ อ๋อนี่ที่บอกยุบสภาวสุแต่แกก็ยังร้อยเท้งเต้ง